สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้คู่สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับบั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน หนุ่มเมืองศรีนะครับ สรรพคุณนั้นบ่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะครับ แฟนมาแต่แฟนอะไรหูจักดี ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ปล่อยนะครับ
ทำเวลาทำกันตัดสินใจเลยครับ เพราะว่าเห็นใจข้างหลังนั่นท่าน
ใจร้อยบ่ดนนะครับ
ขึ้นสูงสูง
ปล่อยแล้วนะครับ
ลงซาซา40 80นะ30วิท่าน30วิ40 80อีก20วิ9 8ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลพอประมาณ ทำเวลาเหลือหลายกว่างานลงเมืองสีตรงโชคดี3 2 1ไป ไปแล้ว
ลำโต
สุดยอดของการเดินทาง หนุ่มเมืองศรีนะครับ
สุดยอดหมุนแต่ตำ
ยังหนุ่มยังไหลนะครับ หัวไฟเปิด45เบนเบียด ปีกตรงออกด้านขวา ยังใช้หัวเป็นตัวเดิน ตีลังกาบึ๊บ ตีถนนก็แสบ หางเบา กับตัวเลขสูงนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อท่าน
40 80
อนุญาตที่บันทึกกับเวลานะฮะช่วงที่รอบั้งไฟลง
รอลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ
ไผ่สีทองที่จุดไปตะกี้นะฮะผู้ชายใส่เสื้อสีแดงทางที่เหนือของฐานจุดไปกับเงิน
สำหรับหนุ่มเมืองศรีนะครับ
2,000 บาท กับผู้หญิงนะฮะใส่หมวกสีแดงลายแดงนะฮะให้เอามาไว้ที่กองบริการนะฮะเรารออยู่ที่นี่ขอบคุณครับ
นะ ปูโตแล้วก็ไปเด้ล่ะ ทำแท่งก่อน พอแพงเลย
ตอนนี้อยู่บนฐานกับสามเทพก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
2 นาทีผ่านไป
งานบุญปลาขยับมาท่านบุญปลาขยับมาท่าน บุญปลาท่านแดง
เบาดี
บนทันโพนะครับไฟบนทันโพนะครับ
เบาดีลงดี
โพแล้วครับแต่ว่าเห็นแต่กรรมการนะครับ
กับ 170แล้วนะครับ
ไฟอยู่สูงอยู่นะครับ รอลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ
คอยเคลื่อนคอยโยก
สีลงในองศานี้นะครับมองไฟไปใน
มากหน่อยสำหรับเบิ่งกันไป
องศานี้ครับ
ทางเดอะเบิร์ด คุยกันเลยเดอะเบิร์ด
คนมันกระสีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว
200ผ่านไป
ไปเบิ่งนะครับ
จากลงมาอีก180ให้ความสนใจมากๆ
บุญผลานะครับ ทีมงานบุญผลามาแล้วนะครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมเบาๆหัวด้านซ้ายหางด้านขวา
ดีแล้วนะครับ
หมุนตีไปแล้วก็แค่ กับตอนนี้240นะครับ กับตัวเลขสูงนะครับให้ความสนใจนั่นท่าน ให้ความสนใจมากๆ
บ่เห็นนะครับผมบ่เห็นนะครับ
270คะแนนผ่านไป
ซูมไปหมอมๆนะครับบ่เห็นนะครับ บ่เห็นนะครับ โอ้เห็นนะครับแต่ว่าไก่แห้งนะครับ ไฟไก่แห้งนะครับ ไฟอยู่ไก่แห้งนะครับสีเขาลงปลายไป
เท่า บางๆ
ครับ
ถึงเส้นขาว
กำลังสิรับปลายไม้นะครับ แต่ว่ายังอยู่สูงนะครับเพราะว่าปลายไม้อยู่ไกลแห้งนะครับ รับปลายไม้นะครับ
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
นะครับ
กำลังนี้ตัวนี้กำลังได้320เด้อท่าน เลข80โอ้ยมาทาง ขึ้นน้ำเทนอกบานนี่
เอาซองนะครับ
ทาง
ซอง
พอดีเอากล่องใส่ตานะครับ
ฝุ่นนะครับ
ผ่านเส้นดำเส้นยาวๆ ช่องขาว
เอาซองไปแล้วนะครับถ้าฟังไปแล้วนะครับ
มาเป็น ดำใหญ่กำลัง45ท่าน ไม่สามารถจะได้เด้อ ครับ ลงมาตามลงมาตามนี่ลงตีนะครับ บืดเลยนะครับ อย่างทำเวลา ตามลงมา ปื้ม ท่านครับ365
365นะครับสำหรับหนุ่มเมืองศรีนะครับ 365นะครับ
ครับ กับทีมงานยกตะกร้าปัจจัยจากหมู่60,000นะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
50,000